สัตวศาสตร์นะครับพี่เหี่ยวก็จะอยู่ปีสี่ผมก็จะอยู่ปีหนึ่ง สมัยนั้น ไม่รู้ว่าพี่เหี่ยวเป็นพี่วัดหรือเปล่า
น้องวันสุขลูกทุ่งฟาร์มควายงามหนองบัวลำภู
<laughs> ไม่รู้ว่ารับน้องผมหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับ
รุ่นต่อไปเพศผู้ฟันแท้สองคู่ หมายเลขที่เท่าไหร่ไม่มาคะ
คือในสนามคือน้องวันสุขนะครับอีกรอบนะครับเป็นลูกของพ่อช้างอุดรแม่กรีนครับ จากลูกทุ่งฟาร์มควายงามเมืองหนองบัวลำภูครับเรียนเชิญท่านอาจารย์สอนชัยครับ
อยากจะให้อาจารย์สัตวศาสตร์นะบรรยายหน่อย ครับควาย เพศเมียตัวนี้นะครับก็มีความสมบูรณ์แบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าเขา โค้งสวยงามพอเหมาะรับกับใบหน้านะครับวงเขาก็ไม่ถือว่าแคบจนเกินไปนะครับ ออมองจากด้านข้างเนี่ย ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้า นะครับ มองก็เป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับมองอย่ามองเป็นสามเหลี่ยมนะครับมองด้านท้ายก็เช่นกัน ด้านท้ายก็จะเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเช่นกันนะครับ ราวนมเต้านมสวยงามสะดือ ก็ พอดีพอเหมาะพอควรแข้งขา ก็ไม่ใหญ่จนเกินไป พองามสมกับ ร่างกายของเขานะครับท่วงท่าการยืนเนี่ยสวยงามมากนะครับ ยืนขาได้ตรงดีนะครับแล้วก็ไม่ บิดออกด้านข้างนะครับ ส่วนของขาหลัง นะครับส่วนของขาหลังก็ยืนได้เหมาะสม ซึ่งจะเป็นตัวที่จะรับน้ำหนักพ่อพันธุ์เวลาพ่อพันธุ์ขึ้นปีนทับนะครับก็สวยงามกีบ กีบเท้าก็ สวยโค้งมนนะครับอยากให้มือใหม่ที่ เลี้ยงนะครับ ดูเรื่องกีบเรื่องแข้งขาด้วยนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นส่วนสำคัญเพราะควายตัวใหญ่ น้ำหนักตัวนี้ก็เท่าไหร่ ตันหนึ่งอย่างเงี้ยเขาจะได้รับน้ำหนักตัวเขาได้ด้วยนะครับมีต้องมีการตัดตกแต่งกีบเพราะกีบแต่งได้ให้กีบสม่ำเสมอ
ตัวเมียน้ำหนักหนึ่งตันครับ
นะครับ ท่วงท่าการยืนคอความยาวเหมาะสม
สุดเบอร์ไหมล่ะครับ
นี่อย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยถ้าเอาหัวก้มต่ำลงนิดนึง เนี่ย บางครั้งยกจนเกินไปก็ไม่งามนะต้องเหมาะสมพอดีพอดีนะ โคนหางก็อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ หางโคนหางจะปิดทวารมิดนะฮะสำหรับแม่ควายตัวนี้ อวัยวะเพศก็พอเหมาะพอควรราวนมก็สวยงาม นะฮะ เรื่องของมัดกล้ามเนื้อเขาก็ สวยงาม โค้งมนคล้ายๆกับมะนาวตัดลูกมะนาวมะนาวตัดนะครับตัดปุ๊บแบบความโค้ง มันสวยงามนะฮะเราเข้าชิงแกรนด์แชมป์ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะขอบคุณท่านคณะกรรมการค่ะ
น้องวันศุกร์ครับ รอชิงแกรนด์แชมป์
วันนี้น้องวันสุขนะคะ ก็ผ่านเกณฑ์ได้รับรางวัลชนะเลิศในเพศเมีย
ลูกทุ่งฟาร์ม ควายงามหนองบัวลำภู
สีดำฟันแท้สองคู่ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดินทางมาจากหนองบัวลำภู
ใช่ครับเดินทางมาถึงเมื่อคืน
ค่ะ
ก็พักที่นี่เลยนะครับ แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วเจอกันที่แพร่ครับ วันนั้นเราเด็กๆกับลูกเขาดินมาประกวดวันนี้เอาแม่วันสุขนะครับรุ่นนี้เรียนเชิญแม่เลี้ยงหนิงโมทนาสาธุฟาร์มครับเป็นผู้มอบรางวัลรุ่นนี้ครับ
เห็นแป๊บๆนะคะ <laughs>